ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะของปู่สี่ห้าได้ส่งมาให้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็เลยเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะสูตรพิชิตความรวยเนาะค่ะ เลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เลยเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี มาเผื่อมีโชคมีชัยนำปู่สี่ห้าเนาะค่ะปู่ก็ได้ให้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็กราบ สาธุขอบคุณปู่หลายๆเนาะค่ะพี่น้องที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไป รับชมรับฟังกันเนาะค่ะว่า ปู่สี่ห้านี่มี สูตรพิชิตความรวยเนาะค่ะบนล่างตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะว่าปู่ซิเอาแนวทางตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะค่ะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะของพิชิตความรวยเนาะค่ะเลขพิชิตความรวยที่ปู่ สี่ห้าได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ เลขพิชิตความรวยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นที่น่าสนใจของ ปู่ที่ฝากแนวทางมา ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ สูตรพิชิตความรวยเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องรวยๆเนาะค่ะ ค่ะปู่ก็ได้เอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ วิ่งเนาะค่ะวิ่ง บน ล่างเนาะค่ะพี่น้อง เด่นที่สามเนาะค่ะพี่น้อง เด่นที่สามเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ก็จับตาไว้เนาะค่ะพี่น้อง อย่าพลาดอย่าเพ้อเนาะค่ะแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ได้เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้องปู่ให้มาตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้มา จับคู่ให้เนาะค่ะ เอาศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์สามค่ะ หนึ่งหกค่ะ แล้วก็หกสามเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เด่นเนาะค่ะพี่น้องปูเด่นให้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ วิ่งบนล่างสามแล้วค่ะจับคู่ศูนย์สามหนึ่งหกหกสามแล้วค่ะเด่นที่ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เด่นที่ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หรือพี่น้องบ่มักตัวที่ปู่จับให้เนาะค่ะก็เอาตัวเด่นหรือว่าตัวอยู่ในใจของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็สามารถจับมาใส่กับสามก็ได้เนาะค่ะปูเด่นให้ที่สามเนาะค่ะ ค่ะแล้วปูก็เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องหนึ่งหกกับหกสามเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ปู่สี่ห้าเนาะค่ะเลขพิชิตความรวยเนาะค่ะพี่น้องวิ่งบนล่างสามเนาะค่ะจับคู่ให้ที่ศูนย์สามเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็หนึ่งหกเนาะค่ะแล้วก็หกสาม วงกลมให้ที่หนึ่งหกและหกสามเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเลขพิชิตความรวยเนาะค่ะก็แคปหน้าจอไว้ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้ เบิ่งผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะกับปู่เนาะค่ะปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะค่ะหวยมันก็มีเขามีรุดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็ วิเคราะห์เนาะค่ะพี่น้องวิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดจะมีของปูสี่ห้ามาให้พี่น้อง เอฟ ซี อีกเนาะค่ะพี่น้องเลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้อง อย่าเผลอเด้อค่ะพี่น้องงวดนี้เนาะค่ะปู่ให้มาเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ให้ต่องวดแบบไม่มีกักเลยเนาะค่ะพี่น้อง ปล่อยแบบฟ้าแลบเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ไปรับชมรับฟังเนาะค่ะว่า ปู่สิให้มาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ว่าปู่จะให้มาตัวไหนเนาะค่ะเลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้สูตรพิชิตความรวยเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็สิเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ แนวทางที่ดีๆเนาะค่ะพี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาที่หลังเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกด กระดิ่งเนาะค่ะ กดซับตะไคร้ไว้เนาะค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็จะเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะเลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องสิบหก สิบหกกยเนาะค่ะ สิบหกกย หกห้าเนาะค่ะ เลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องเลข โอ้เดี๋ยวเขียนปู่สี่ห้าก่อนนะคะพี่น้อง อึ๊บ ปู่สี่ห้าเนาะค่ะ ปู่สี่ห้า เลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะปู่ก็ได้ฝากแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะกะอย่าพลาดกันเนาะค่ะพี่น้อง เลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะ ของปู่ได้ส่งมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ หวยก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ บนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบนเนาะค่ะปู่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะจับคู่เนาะค่ะ จับคู่ บนเนาะค่ะ จับคู่บน จับคู่บน หนึ่งหกนะคะพี่น้อง หนึ่งหก หกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จับคู่ล่างเนาะค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะ ล่าง ล่างล่างล่าง ล่างเนาะค่ะปูได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง ล่างเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะปูได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบหกกันยายนเนาะค่ะปู่สี่ห้าเลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องจับคู่เนาะค่ะบนให้ จับคู่บนให้ หนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะเด่นที่ หกหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเผื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะล่างเนาะค่ะ ปูจับคู่ให้เนาะค่ะเก้าสี่ สี่เก้าเนาะค่ะพี่น้อง ปูเด่นให้ที่ตัวนี้เด้อค่ะพี่น้อง เก้าสี่เนาะค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ ปู่สี่ห้าเนาะค่ะเลขพิชิตความรวยเนาะค่ะวิ่งบนล่าง สามเนาะค่ะจับคู่ให้อยู่ที่ศูนย์สาม หนึ่งหกหก สามเนาะค่ะ เด่นที่หนึ่งหกแล้วก็ หกสามเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะปูก็ให้มาสองสูตรนะคะพี่น้องแล้วก็ เลขล็อกมหัศจรรย์เนาะค่ะพี่น้องจับคู่บนเนาะค่ะหนึ่งหก หกหนึ่งเนาะค่ะเด่นบนเนาะค่ะหกหนึ่งเนาะค่ะล่างเนาะค่ะปูได้จับคู่ให้เนาะค่ะเก้าสี่แล้วก็สี่เก้าเด่นที่เก้าสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมากระจัดคัดกระพานเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะ งวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรวยรวยกันทุกคนเด้อค่ะพี่น้องก็นี่ก็เป็นแนวทางของปู่สี่ห้าเนาะค่ะก็ได้ให้เอามาแบ่งปันแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะต่องวดเนาะค่ะย่าน พี่น้อง เอฟ ซี หาจับเสี่ยงลอตเตอรี่บ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้เนาะค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะค่ะก็ท้ายนี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะวันที่สิบหกกันยา หกห้านี่เนาะค่ะก็ขอให้เป็นเศรษฐีเนาะค่ะถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเด้อค่ะบ่ว่าแอดบ่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้ รวยๆกันทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ